กาตีลังกามึงตีลังกาไป
ย้อนหลัง ปึ๊บเอ้ย FDZ Shop มีโปรโมชั่น rate 10 Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีทุกคนก็ได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างอะไรพี่วันนี้เราจะมาสร้างอะไรพี่รู้ปะ
สร้าง
สร้าง
เรือดำน้ำ
เย้ยเย้ ใช่ใช่ <laughs> วันนี้จะมาสร้าง
มึงจะเหมาไปไหนวะ
เรือดำน้ำนะครับ ก็มีวันนี้มีแขกรับเชิญมาอีกคนนึงนะครับ ก็คือบักเอฟนะครับ เพื่อนผมนะก็อยากไปดูมันก็ช่องนี้เลยนะขึ้นให้หน้าจอเลยเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาสร้างเรือดำน้ำนะพี่รู้จักเรือดำน้ำปะ
รู้ตูซื้อมา
<laughs> ซื้อมาทำไมวะแล้วก็ไร้สาระเลยแม่งเอ้ยพูดแล้วขึ้น เฮ้ยโต มาเล่นสร้างเรือดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะสร้างเรือนะครับเรือดำน้ำมันก็จะมีรูปทรงแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนี่เดี๋ยวให้คนตัดต่อมันเอารูปมาขึ้นแล้วกันโอเคทุกคนเราจะสร้างประมาณแบบเรือดำน้ำนะพี่อ่ะเดี๋ยวผมขอสร้างกันก่อนนะครับเรือลำแรก
อ่า มันจะเป็นทรงกลมแบบทรงกระบอกอ่ะสร้างเป็น
อ๋อทรงกระบอกใช่ใช่ใช่
ทรงกระบอกก่อนแล้วเราค่อยปิดหัวปิดท้าย
ใช่ซึ่งเรามีเรือที่เราสร้างมาแล้วนะครับก็คือบักเอฟมันสร้างมาแล้วแต่ว่าอันนั้นเดี๋ยวค่อยให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวอันนี้เรือลำแรกเราจะให้พี่วินกับผมสร้างก่อนนะครับเราจะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงสร้างดิพี่
ของเราเอาแบบโมเดลได้ปะ
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่าโอเคเสร็จแล้วเรือดำน้ำของเราเสร็จแล้วนี่นะครับทุกคนคือเรือดำน้ำของพวกเรานะครับ เป็นไงพี่เป็นไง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  อะโทอะโทไม่ตาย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 
ตายยกลำ เตรียมตัวตายได้เลย
อ่ะเข้ามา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 น้องเข้ามาเข้ามาไง
เดี๋ยวนะ แล้วเก้าอี้อ่ะแบ็คเก้าอี้ล่ะ
เก้าอี้ของใครของมัน
อ้าวเฮ้ย
เก้าอี้ของใครของมันสิวางเองเลยวาง ไหม
เดี๋ยวพี่ไม่มีเครื่องนะ
หาได้หาได้
พี่จะไปติดเครื่องให้ได้ปะ
เฮ้ ยมีเครื่องของผมอยู่หรือพี่จะขับ
ไม่มึงขับก็ได้ถ้ามึงอยากขับหรือมึงอยากให้พี่ขับก็ได้แต่มึง
เดี๋ยวผมขับเองมันจะมีขับยกล้อพี่เยขับยกล้อปะล่ะ <laughs> เรือเรายกล้อโอเคพี่นั่ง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 ครับทุกคนนั่งนะนั่งโอเคนั่งโอเคพร้อมกันหรือยังพวกเรา
IF โอ้โห
นี่คือเรือดำน้ำของพวกเรานะครับก็คือมีหงอนไก่อยู่ข้างหน้านะครับทุกคนนี่ซึ่งก็เป็นเรือดำน้ำของพวกเรา
มึงเคยเห็นปลานั่นปะปลาที่มีแบบงอนแบบเนี้ย
เคยเห็นอยู่ที่มันอยู่ในน้ำลึกอะพี่
เออเออ ใช่ใช่ใช่
มันชื่อปลาอะไรเนี่ยเอาคนตัดต่อเอารูปขึ้นมาเรียบร้อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ประยุทธ์ <laughs>
<laughs> พร้อมนะพร้อมไหม
โอเค
หนึ่ง
พร้อม
สอง กดดิกดดิ <laughs> กดทางซ้ายหน่อยกดให้หน่อยครับกด
อ๋อมันโอ้มันอัปเดตมาใหม่ด้วยเหรอเอ้า
ไม่ถ้าสามคนนะพี่เป็นไงเป็นไงพี่นี่เดี๋ยวผมขับถอยหลังไปหน้าด้วยพี่เป็นไง
อ๋อมันก็
เป็นไง
เออว่ะให้บังคับง่ายว่ะ
เฮ้ยมันไม่ดำ มันไม่ดำน้ำอ่ะพี่มันไม่ดำน้ำให้อ่ะ
กระโดดลงไปสิ
<laughs> โดดลงไปสิโดดลงไปสิตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าเดี๋ยวผมบังคับไปดูพี่ผมจะบังคับไปดูโอเคปึ๊บ
<laughs>
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โขดหิน
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห easy พี่ easy ไม่มีอะไรทำละ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไปทางนอนอย่างเงี้ยแนวนอนอะ
อ๋อมันเป็นเรือดำน้ำแบบใหม่ไงคือมันกำลังจะจมน้ำไงพี่กระจ๋าปะ มันกำลัง
อ๋อ
จะมุดไปข้างในน้ำ
ระบบการแบบระบบดำน้ำมันกำลังทำงานตอนเนี้ย
เฮ้ย หรือว่ามันเป็นเพราะไอ้หงอนไก่อันนั้นวะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่เอาปิดได้ป่าวะเดี๋ยวลองดูก่อน
ปิดได้ปะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เออ
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
ไม่ ประเด็นคือเราจะพลิกยังไง
ไม่รู้ว่ะ ตามยถากรรมแล้วกัน
อ้าวเราจะพลิกยังไงอ่ะ เอาแบบนี้เหรอ
ไปอย่างนี้แหละ
เอาไปอย่างงี้ก็ได้ว่าไปเฮ้ยบังคับได้อยู่พี่บังคับได้อยู่บังคับได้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 แต่นี่ผมบังคับเองไป
เฮ้ยไปได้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 เออ มึงเอาทางตูดอะไปข้างหน้าแทนไปกูว่ามันไปยากแล้วตอนนั้น
ไม่ทางนี้เหลียไปข้างหน้าถูกแล้วพี่ถูกแล้วเดี๋ยวผมจะกด W แบบว่าไปหน้ารัวๆนะพี่
กูว่าลงเถอะ
<laughs>
<laughs>
ไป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 
อุ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว
ตอนนี้เราผ่านมาด่านที่3
เอ้ยพี่ผมว่าเราน่าจะผ่านนะพี่ผมว่านะจริงๆเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
โดนอะไรวะโดนค้อนโดนค้อนโดนค้อน
เฮ้ยอย่าถอยหลังเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวอันนั้นมันพัง เดี๋ยวนั้นพัง
เครื่องพังไปแล้วนึงเครื่องพังไปแล้วนึง
โอ้ยแค่อันเดียวพี่อันเดียวมันทำอะไรแล้วไม่ได้หรอกแล้ว <laughs> แล้วจะทำมายังไงวันนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่โคตรไม่มี balance เลยละเรือมึงเนี่ย
โอ้ยมีค้อนด้วยเอ้ยพลิกตัวให้พี่หน่อยน้องเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ว้า เรียบร้อย
เมื่อกี้มึงได้เองเอาให้แม่งไปเองแล้วกันไม่บังคับละไปเลยอยากไปก็ไปพี่
<laughs> มันไม่พังหรอกพี่ว่ามันไม่พังเว้ย
เฮ้ยทำไมเรือดำน้ำแล้วมันไม่ดำน้ำวะพี่ฮะผมถามจริงไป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 เฮ้ยอุ้ยเกือบได้เกือบได้
มึงคิดว่าถ้าพี่ออกจากเบาะมันจะเป็นยังไงวะ
ก็
พี่
ลงทะเล
ไม่มีทางตายอุ้ยแบ็คมึงดูมุมมองใน
โอ้ ย
เรือมึงดูมุมมองมึงซูมเข้ามาแล้วก็รอมันกระแทกดูโอ้โห
เอ อมึนหัวมึนหัว
เหมือนเราแบบกำลัง
เล่น
โดนคลื่นสึนามิอะไรทุกอย่าง
<laughs> เฮ้ยทุกคนตอนนี้เรามาถึงด่านไอ้ด่านกล้วยนะด่านกล้วย
นั่นกล้วยเหรอ
ใช่นั่นไอ้ใช่กล้วยปะมันเป็นหวีอ่ะใช่ลิมันเป็น
<laughs> ไม่มันคือฟางแบ็คมึงดูมันคือคาวบอยเว้ยด่านเนี้ย
เออมันคือคาวบอยคาวบอยกินกล้วยไงคาวบอยกินกล้วย
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> เออมันคาวบอยกินกล้วยพี่เคยเป็นคาวบอยแล้ววะพี่โอ้โห
ต้องหิวธรรมดาแล้วเฮ้ยเครื่องเราเหลืออันเดียวแล้วแบ็ค
เออ โอ้ถึงเหลืออยู่10เครื่องเราก็ไม่ได้บังคับหรอก
แม่งบังคับเหมือนไม่ได้บังคับ
เออเฮ้ยข้างในเป็นไงบ้างเอ้ยข้างในอยู่ดีมีสุขนะครับทุกคนตอนนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดไปเลยนะครับว่าเราจะไปถึงตรงไหน
เหลือมึงคนเดียวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว้าย
เฮ้ย
พี่
ไอ้เหี้ย
ผมว่าหล่นครับผมว่าหล่น
ไม่ชีเรามีไม่ชีในเรือ
<laughs> หัวโหลดครับผมหัวโหลดครับตอนนี้เราก็จะไปถึงด่านจระเข้พี่จระเข้นี่คือเราตายได้นะพี่เพราะว่ามันจะงับข้างล่างเรือเราได้นะพี่
อุ้ยไม่นะ อุ้ย F อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วนี่จระเข้มาแล้วพี่จระเข้มาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยมันกัดเริ่มมันกัดอยู่พี่มันกัดอยู่มันกัดอยู่มันกัดอยู่
เอา เออมาแล้ว
มันกัดอยู่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
อย่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแบ็คมึงดูพวกเราหัวโล้นหมดเลย
เออ <laughs> หัวโล้นหมดเลย <laughs> เอ้าพี่หัวโล้น เออ
อุ้ยเรือเราโดนกัดไปเยอะแล้วอ่ะ
พี่คิดไงพี่กับคลิปหน้าชวนพี่แป้งมาเล่นอะไรเงี้ย
โอ้โห
<laughs> พี่แป้งครับเดินเรือผมไหมครับ <laughs> น่าจะสนุกกันดู
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ไปยากนะพี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยากนะตรงเนี้ย
โอ้ย
มัน
มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้พี่เข้าใจปะมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ยสามหน่อครับสามหน่อหัวโล้น <laughs> สามหน่อหัวโล้น
อุ้ยอุ้ยใครบินอยู่แบ็คใครบินอยู่มึงดูดิ
ไม่ เอ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันใช้บั๊กพี่โอ้เราไม่เคยใช้เลยพี่เราเล่นเกมนี้เราไม่เคยใช้เลยดูเขาใช้สิตอนนี้เรามาดูนะครับว่าพี่วินแกจะล่วงหรือเปล่าพี่วินต้องล่วงนั่นแหละพี่วิน
มาใครจะเหลือรอดแล้ววันเนี้ยกูไม่รู้แหละวันเนี้ย
เฮ้ ยผมว่าไปถึงด่านสุดท้ายไปพี่แต่ว่าไอตอนที่ไอเครื่องมันลงไปไม่รู้ว่าเราจะรอดกันเปล่านะ
เออ นี่นะนี่คือด่านสุดท้ายแล้วนะโอเคเดี๋ยวลงไป
ใช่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 
คือเราจะลงตรงนี้แล้วโอเค
ใช่ใช่คือลงไปอ่ะคือเหวเลยอ่ะพี่คือพี่บังคับเรือดิพี่
ไม่มีเหี้ยอะไรให้กูบังคับแล้ว กูจะหาที่เกาะยังไม่มีเลยตอนนี้มึงให้กูบังคับเรือ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมรับแรงกระเด็กไม่เอ้ยพี่จะตกพี่ตกกันนะพี่
ใช่เหรอ
ระวังระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง
อุ้ยกูเกาะไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนก่อน <laughs> ก็ผมทำไมเล่ากันตกก็คู่ดีเอาเอฟหายไปไหนวะ พี่
<laughs> เอานายบอกจะลงเรือลำเดียวกันนะ
เอา
<laughs>
<laughs> มันไม่อยู่ฐานแล้วพี่
โอ้ยเอ้ยมันมีคนมาดันเราแบ็ค
FC เฮ้ยมันมีคนบอก FC พี่ เรือหายเรือหายเรือ เรือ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 เฮ้ยผมรอด ไป
งมหาศพกูด้วย
easy เออเฮ้ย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 นิดเดียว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 
ได้วะได้วะ
มีคนมาบอก FC พี่มีคนรู้จักเราด้วยพี่โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ไปถึงด่านสุดท้ายนะครับแต่ว่าเราไม่ถึงกล่องนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเรือเราที่2เอฟเสกมาเลยเอฟเสกมาเลยดูได้พี่ดูได้พี่อันนี้คือผมแบบไปเล่นคอมมาแล้วผมสร้างเองได้นะ
เกือบ ถึงเวลาแล้วล่ะ ขอดูผลงานหน่อย อุ้ยเอาวะ
เป็นไงเป็นไง
รูปร่างวะ
เป็นไงรูปร่างมาแล้วเห็นนะเห็นไหมดู พี่ดู
ต้องมาแล้วแหละ
พี่ดูสิ
เฮ้ยเอาวะ
เอฟเอาไฟออกให้หน่อยเอฟไฟเอาไฟออกเลยไฟข้างบนอะฝากด้วยฝาก
นี่เหรอเสร็จแล้ว
นี่เป็นไงเป็นไงเนี่ยเรือดำน้ำผมสร้างเองพี่เป็นไงสวยปะ โอ้โธ
ไม่ เห็นจะต่างกันเมื่อกี้เลยวะ ไม่เห็นต่างเลย
โอเคพี่เข้ามาพี่
มันใหญ่กว่าแต่มันใหญ่กว่านะโอเค
เอ้ยแต่ว่าผมมีลูกเล่นว่ะผมจะเอาเบาะของผมมาใส่ ฮ่าฮ่า ลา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 แต่ผมจะเป็นคนบังคับเรือโอเค
อุ้ยกว้างกว่าเมื่อกี้เลย
พร้อม พร้อมกันหรือยัง
ให้พี่นั่งนี่เหรอ
นั่งเลยพี่นั่งเลยนั่งเลยของใครก็ได้พี่นั่งเลยโอเคพร้อมนะพี่พร้อมไหม
Yes พี่
โอเค งั้น
<laughs>
งั้น
สิ่งต่างๆมายกล้อได้แล้ว อุ้ย
ปิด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 กันปิดกันเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมมาขับเองเดี๋ยวผมมาขับเองผมมาขับเองพี่เดี๋ยวผมมาขับเองไม่ต้องห่ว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 ง ผมเองพี่ผมเองผมเอาอยู่พี่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ตอนนี้กูเริ่มห่วงแล้ว
ผมเอาอยู่ไปไปพี่บังคับไปข้างหน้าบังคับไปข้างหน้าได้ป่ะได้ป่ะ
บังคับได้พี่บังคับได้เหรอ
บังคับได้บังคับได้ป่ะเฮ้ย
มึงลองปล่อยบังคับดูดิ
บังคับบังคับ
ไม่ได้ไม่ได้พี่กดไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเป็นกบแล้วกัน กบก่อน เฮ้ยทำไมมันไม่ไปข้างหน้าอ๋อเราต้องตรงเนี้ยยกหลัง
มึงต้องตีลังกา
ปึ๊บเอ้ยเฮ้ย เรือดำน้ำ
ตุ้ม
เตียงกาเตียงกาเตียงกาไปเตียงกาไปเตียงกา เอาพี่บังคับได้ปะบังคับได้ปะ
ไอพี่ออกมาจากนี่
เฮ้ยมันไม่ทำมันไม่ถึงพื้นไงมันเลยไปไม่ได้หรือเปล่าเฮ้ย
มันไม่ได้ของพี่บังคับไม่ได้เนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังไม่ได้เลย
บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้ไปไปไปพี่ไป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 เดี๋ยวผมไปเองนะพี่ไปเองนะ เฮ้ยพี่ไม่เคยเห็นเรือดำน้ำแล้ววะ เรือดำน้ำอ่ะไอตอนที่เขาดำน้ำเขาทำอย่างนี้นะพี่จริงๆเขามีแข่งประกวดด้วยนะประกวดแบบว่าไอเรือดำน้ำไอเขาเรียกว่าลีลาดีเด่นพี่ไม่เคยเห็นเหรอ เนี่ยเขาชิงแชมป์เลยนะไอโอลิมปิกกับพี่ ไปพี่ ไป
แปดตลบ
ไอคนสร้างเรือแบบกูไม่ได้สร้างให้มันทำอย่างนี้นี่หว่า
มึงลองดูในเรือดูดิลองดูสภาพในเรือตอน
โอ้อ๋อ อย่าดูเลย
ไอ้เหี้ยคนเวียนหัวเลย
ไม่คนเวียนหัวเลยไปครับทุกคนไปครับไปยาวๆครับ
คิดว่ามึงจะไปถึงเส้นชัยโดยสภาพอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่ไปไงมันไม่เคยมีใครทำแบบเนี้ยจริงๆเรือดำน้ำอ่ะพี่โอลิมปิกนะเราต้องได้เหรียญทองว่ะ
เฮ้ยแต่ไว
อุ้ยไวมาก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 แต่ไม่ไวเท่าบั๊กที่ผมทำหรอก
มาละ
กล้วยแล้วล่ะเราเจอกล้วยกัน
กล้วยอีกแล้ว
เราเจอกล้วยกันพี่
โอเคเฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ยธรรมดาพี่ธรรมดาเร็วดิเร็ว
หินแหลม
เร็วเห็นหินแหลมโอ้หินแหลมก็ทำอะไรเราไม่ได้คือเรือเราอ่ะมันแบบว่ามันกันทุกอย่างยกเว้นกันเมียตาม
ทำอย่างนี้ได้เปล่าวะ ของที่เขาซื้อมา
เขาทำได้หรอวะที่เขาซื้อมาหรือว่าเขาซื้อมาแบบลดราคาเฉยๆเลยหรือเปล่าพี่ ลดราคาไงช่วงโปรโมชั่นไงเฮ้ย
อุ้ยมันระเบิดตรงนี้แม่งระเบิด ทำให้เราเสียจังหวะได้
ฮะเดี๋ยว
ตุ้ม ทำให้เราแบบเสียจังหวะ
พี่ชายบ่พัง บ่พัง
<laughs> เบาะพังเออ
ว่าหวัง ตามเวรตามกรรมแล้วเด้อ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ด่านจระเข้นี่แหละมันจะทำลายเรือเราพังนะ
เอ้ยมันทำอะไรเราไม่ได้ผมบอกเลย
บุยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้สามหน่อ
มาดิมาดิ
อุ้ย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 
มา มาดิมา
กัดเข้าเปล่าฟันหักนะมึงอ่ะ
มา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดเข้าแบ็คอุ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นพื้นพื้น
เ
พื้น โอ้ยโอ้ย
ฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
ตอนนี้พื้นนะครับก็เหลือผมกับบักเอฟนะครับที่พื้นที่ยังอยู่นะครับแต่พี่วินแก ไปแล้วไป
แบ็ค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 
ผมไปแล้วแม่
ลาก่อนลาก่อน
ไปด้วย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 รอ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 
รอดไหมรอดไหม
อะไรอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ
มึงรอดมาได้ไง <laughs> มึงรอดมาได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะเฮ้ยอยากลง
อุ้ยแบ็คที่ยืนเหลือน้อยมาก
เฮ้ย
โคตรน้อย
ไอ้นี่มันนั่งได้ไง
ไอ้เอฟมึงเสียสละดิเสียสละดิ
วิจับมันลงไปวิจับมันลงไป กระทืบมันจับคอมันลงมาจับคอมันลงมา
ออกไปกูจะนั่ง มึงออกจากเก้าอี้นี่ไอ้เอฟ เสียสละที่นั่งลาออก
ลอก
ลาออกซะ
ไม่ออก ไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยพวกกูจะไม่เหลือที่ยืนแล้ว
เฮ้ยพี่ก่อนเลยพี่ผมออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีลังกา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  เอฟเราแบบว่าเอฟแม่งมันนั่งแบบชิวๆเลยพี่
มันไม่ยอมลาออกอ่ะ
มันคือเรือมันไงพี่คือไอ้ที่นั่งตรงนั้นน่ะมันทำแบบว่าดีมากเลยพี่มันแบบว่ามันเอาปูนเอาเหล็กอะไรมายึดอย่างดีเลยตรงนั้นน่ะเออไปคิดหน่อย
โอ้ มาเด้อกินเขา
อันนั้นเขาเรียกว่าชวนมาดูอันนั้นเขาเรียกว่าชวนมาดูโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกผมไปก่อนนะครับ3หน่อถ้าใครอยากทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อแต่ว่าบอลลูนเนี่ยบอลลูนผมจะทำอยู่นะครับแต่ว่าไอ้คนมีบอลลูนมันยังไม่ว่างนะครับถึงมันว่างผมก็ว่างไม่ตรงกับมัน <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับจุ๊บๆ
ลืมรหัสแม่งเลย